วันนี้นางเป็นข่าวดังเลยมึงทิ้งลูกอะไรอีกทำไมเหรอโตเกียวในกล่องหรือว่ามึงจะไปอบนม เออเอาเลยเอาเลยอะไรมึงอะไรมึง
อร่อยค่ะแม่อร่อยมาก
กูไม่เชื่อหรอกอีตา วันนี้นางเป็นข่าวดังเลยมึงทิ้งลูกอะไรอีโอลิฟ สมัยตอนสาวๆนี่มึงเกเรเหรอ อะไรเนี่ย เอาให้แม่ชิมเหรอ แกะมาสิยะ
เดินออกมาเดินออกมา
นี่นางขายอันนี้ด้วยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้นางขายได้โอลิฟ นี่คุณผู้ชม มันจะมา ขายโตเกียวเนยกรอบ มึงอย่าไปอ่อยผัวอีตอนนะ
ตายแล้ว
เออ ยุ่งกับมันเออถ้ามีผัวรวยด้วย
บอกแม่หายให้หน่อย
อร่อยมึงบอกมันด้วยว่ามึงทิ้งลูกหรือเปล่าสารภาพมา ลูกเนาะ ตอนนี้เราเป็นคนดีแล้วนะ เราจะบอกคุณผู้ชมว่าโอริฟเนี่ยแม่งงานแน่นงานปังทั้งละครทั้งแบบเน็ตไอดอลชื่อนางหมดวันหนึ่งรับค่าตัวนะเป็นแสน นางไม่ต้องมาขายก็ได้อันนี้คืออะไรอ่ะลูก
อันนี้เป็นคอนเฟกต์
ช่วยซื้อช่วยซื้อ อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยมาก
ไม่อร่อยไม่ต้อง
คืออยากกินตั้งนานแล้วแต่ว่าวันนี้มาดึกหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้จะไปฉีดโบท็อกซ์
บอกแม่กินอะไรนะกินอะไรนะ
อร่อยอร่อยนะ
อร่อย
ไม่ไม่ค่อยเหมือน
ว่ายังไง
แต่โตเกียวในกรอบไหมคะ
มึงเปิดแอป คนก็ไม่เห็นแม่ อะไรนะ
โตเกียวในกรอบไหมคะ
มีรสอะไรบ้าง
อะไรนะ
อร่อยค่ะแม่ มีหลายรสด้วยนะคะ มีเนยนมนูเทลล่าเนยถั่วขาวสเก็ตแล้วก็ชีสเค้กค่ะ
ค่ะอร่อย เออ เดี๋ยวจ่ายตังค์เลยตั้งใจมาอุดหนุนใส่ถุงใส่ถุง อันนี้อร่อยมากคุณผู้ชมแล้วก็ของนางอร่อยอร่อยแม่ช่วยอุดหนุนนางจะได้เอาเงินไปเลี้ยงลูกนาง นางบอกว่านางรักลูกแต่นางดูแลนางไม่ได้ทอดทิ้งแต่ใส่ถุงมา เท่าไหร่ ฮะ สองร้อยบาทอ่ะช่วยอุดหนุนจะได้รวยรวยรวยเป็นหมื่นล้าน วันนี้ตั้งใจมาเพื่อโอลีฟเลยนะลูก วันนี้แม่มาเพื่อตั้งใจมาเพื่อหนูเลยมาให้กำลังใจนะหนูเป็นคนดี
เออจะร้องไห้แล้วดูดิ
ทำมาหากิน
จะร้องไห้แล้วพูดถึงลูก
หนูเป็นผู้หญิงที่ดีเข้าใจเปล่า ไอ้ที่มันลงข่าวข่าว fake news ต่อเดี๋ยวไม่ทัน